สวัสดีครับมือนี้กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ มือนี้ทำไม อยู่กับเชียงน้อยลอยจิมเขาครับ ครับขั้นหาหนึ่ง หาหนึ่งสี่ของ เสียทุยครับนี่มาดันกองลูกลังครับนี่ที่เขาเทไว้เมื่อวานครับนี่ ยาวเลยครับนี่ เทไว้แล้วบ่ได้มาดันครับฝนตกค่ำครับเมื่อคืนครับ เฮ้ยแห้งเป็นแห้งครับรถ ฝนตกค่ำมาโอ้ยเละเป็นโจ๊กเลยครับแล้วมันยังครับเนี่ย แต่ว่าดันแบบง่ายเลยครับ ห้อยเททางไปให้ครับ บ่ฮู้สิ แต่งเลยบ่ครับเนี่ย แล้วแห้งว่ามัน โจ๊กเลยครับ เรามาเกียดง่ายๆครับ โอ้เกียดง่ายๆเลยครับเนี่ย แมคโครกับแต่งห้างผมกับแมคโครครับผม ไปแล้วครับแมคโครหุ่นอยู่ห้างผมแล้วครับผม โคโดนครับเกียร์ข้าวเดียวครับเนี่ย เฮ็ดมองจอดรถบัสครับนี่ขยายได้ออกให้รถบัสเลี้ยวเลยเอารถบัสตีโค้งมาเลยครับ อืม แห้งดีครับแห้งดีครับ โอ้ลงไปแล้วขึ้นได้บ่ครับรถไถ โอ้ สบายครับสบายครับ อากาศก็เริ่มครึ้มมาอีกแล้วครับ โมโหสิตกลงมาอีกบ่ครับเนี่ย เลยฝ่ามาเกียดซะก่อนเลยครับเนี่ย ล่องที่ใต้ครับงามอยู่ครับแต่ว่าหันส้มอยากเปียกครับมันเปียกฝนตกห้ำมือฝนบ่ตกห้ำก็ สิบ่เละปานนี้หรอกครับบ่แล้วปานนะครับ โอ้พี่จวดๆเลยครับรถไถหน่อยครับ แต่ละกองครับดันจวดเดียวจวดเดียวเลยครับ มันกองหน่อยหรือเราจะแห้งกับบ่ฮู้ครับ ใบมีดดันใส่งานหลายครับสอดหมดแล้วครับใบมีดรถไถก็แล้วครับ ไปแปลงเขาไหมครับเป็นเข้ากลางไหมครับ ไอ้เป็นกากบาทครับเข้าเกียร์ขวาครับ แบบจริงจังเลยครับเบียดแบบจริงจังเลยครับ แบบสีหน้าสีตาแบบจริงจังครับ อาจจะมีลุยลมโซ่อยู่หรอครับนี่ครับนี่ ต้องเกียร์แล้วแล้วเราย่านลุยลมโซ่อยู่ครับเนี่ย รถเจ้าของจอดไว้ครับบ่กล้าเหยียบหรอกครับบ่กล้าเฮ็ดแห้งวันนี้ครับรถเจ้าของครับ สามเข้าครับมันสิเท่ก่อนครับนี่ นี่บ่แม่นรถเจ้าของครับเลยเหยียบได้ครับนี่ โอ้ เขาเกียร์ไว้ครับบ่แม่นเกียร์เอ่อชัตเทิลครับนี่ ต้องจอดเกียร์อย่างเดียวครับจังสิได้ครับเขาว่าจอดนี่คือเขาเกียร์ไว้นะครับนี่ เอ้ย นี่เป็นโจครับมาหาเบิ่งฝีมือการเก็บงานครับสิเก็บได้บ่ครับ เดี๋ยวใส่วิธีครับหัวกำลังเริ่มบ่หมุนแล้วครับเนี่ย ย่านในแมคโครมา เคี่ยวอยู่แล้วครับนี่ บ่มุมแมคโครแล้วครับเนี่ย แมคโครมาลูบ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 เอาครับเนี่ยมือบุกี้เฮ็ดเอาครับเนี่ย รถไถเก็บบ่ได้ดอกเบิ่งแล้วครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวมันสิยาวโพดครับเดี๋ยวสิเบื่อก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมของเราเมื่อกี้ครับ